วิเคราะห์หน้ากากผักรวมจากคอมเมนต์
ยังห่วงหา คือเก่าเฝ้าอดทน คิดฮอดหลาย
ไฮโน้ตขึ้นมาตอนแรกเนี่ย หน้าของคุณเอลลี่ลอยขึ้นมาในหัวทันทีเลยครับ บุคลิก ท่าทางตอนโยกคอในบางจังหวะคือใช่สุดๆ แต่บางคอมเมนต์บอกว่า เนี่ยคือเสียงของคุณพลอยชมพู รวมไปถึงคุณส้มมารี บางคอมเมนต์ก็ทายว่าแฮนนาโฟอีฟซึ่งก็ไม่ถูก ก็ยังทายเป็นอาไอโฟอีฟสู้สุดใจกันแบบสุดๆส่วนอีกคนก็มีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งทายไว้นะครับ คุณเบเบ้ แต่วันนี้ ผมขอทายว่า ผู้ที่อยู่ภายใต้หน้ากากผักรวมคือคุณเอลลี่แน่นอนครับ เนื่องด้วยท่าทางหางเสียงการพูด และการโยกคอในบางจังหวะ ที่ผมค่อนข้างมั่นใจ ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงและคิดว่าใครอยู่ภายใต้หน้ากากผักรวม ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้นะครับ และนี่คือ วิเคราะห์หน้ากากผักรวมจากคอมเมนต์ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
Quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen. Oh, the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So